อยู่ในสายแล้วกับคุณธนพรงามวงวานค่ะ คุณธนพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธนวัฒน์แล้วก็คุณโมไนค่ะ
ค่ะ ดูกรอบของราคาน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้โอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมีมากขนาดไหนคะ
ค่ะจริงๆก็ราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะโดยปัจจัยที่จะมาทำให้ราคาขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่จะออกมาในช่วง ต่อจากนี้นะคะรวมทั้งในเรื่องของความไม่สงบในตะวันออกกลางที่ยังคงมีอยู่นะคะแต่ว่าเราก็มองว่ากรอบเนี่ยตัวเบรนท์เองเนี่ยถ้ามันขึ้นไปถึงแนวต้านที่หนึ่งร้อยสิบเหรียญนะคะก็มีอาจจะมีโอกาสที่จะมีแรงเทขาย เทเทขายราคาน้ำมันออกมาได้นะคะเราก็เลยให้กรอบตัวเบรนท์ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเหรียญค่ะส่วนเวสเท็กซัสก็ให้กรอบอยู่ใกล้เคียงกันนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยเก้าเหรียญค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วปัจจัยที่จะสนับสนุนให้ราคาน้ำมันขึ้นไปแตะที่แนวต้านได้รอบสัปดาห์นี้มีอะไรที่ต้องจับตาบ้างคะ
ก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะจะมีตัวเลขการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะที่จะออกในวันนี้แล้วก็จะมีตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านนะคะของทางสหรัฐแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของทางยุโรปนะคะก็จะเป็นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจของเยอรมนีด้วยที่จะประกาศในสัปดาห์นี้นอกจากนี้นะคะก็ต้องติดตามตัวเลขการประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันคงคลังของทางสหรัฐนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้ราคาน้ำมันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับสูงขึ้นนะคะเพราะว่าในรอบสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยตัวสต็อกน้ำมันของทางสหรัฐเนี่ยรวมกันสองสัปดาห์เนี่ยปรับตัวลดลงไปถึงยี่สิบล้านบาร์เรลเลยนะคะก็ต้องติดตามดูว่าในวันพุธนี้นะคะที่จะมีการประกาศว่าตัวสต็อกน้ำมันเนี่ยจะปรับตัวลดลงอีกหรือเปล่าซึ่งถ้ามีการปรับลดลงต่อเนี่ยก็อาจจะหนุนให้ราคาน้ำมันโดยเฉพาะตัวเวสเท็กซัสเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อได้ค่ะ
ค่ะ
ครับราคาน้ำมันในบ้านเราผู้ค้าอย่างเชลกับคาลเท็กซ์ก็ปรับราคาขึ้นไปแล้วเจ้าใหญ่อย่างปตทกับบางจากจะยังมีโอกาสจะปรับขึ้นไหมฮะ
จริงๆก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าถ้าดูค่าการตลาดของเช้าวันนี้เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มเบนซินเนี่ยตอนนี้เนี่ยค่าการตลาดต่ำมากนะคะอยู่ไม่ประมาณบาทเดียวเองนะคะส่วนตัวดีเซลเองเนี่ยก็อยู่เพียงแค่บาทสามสิบเท่านั้นนะคะก็สำหรับตัวกลุ่มเบนซินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นนะคะในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะคะปตท.และบางจากส่วนดีเซลเนี่ยก็คิดว่าน่าจะยัง ยืนอยู่ที่ต่ำกว่าสามสิบบาทนะคะแต่ว่าจะเป็นการปรับลดกองทุนน้ำมันแทนค่ะ
ถ้าขึ้นนี่จะสักกี่ตังค์ครับสำหรับกลุ่มเบนซินกับแก๊สโซฮอลนะครับ
ค่ะถ้าดูตอนนี้เนี่ยก็น่าจะ ห้าสิบถึงหกสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะเพื่อทำให้ค่าการตลาดเนี่ยกลับขึ้นมาสู่ระดับที่เหมาะสมก็คือบาทห้าสิบค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับคุณธนพรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วรีบเติมน้ำมันซะนะคะ
ช่วงสัปดาห์นี้ต้องเติมไว้ทุกวันเลยนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มจะปรับแล้วปรับอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกเลย